มาถึงพวกเรานะครับ
นะครับ ก็เมื่อกี้ได้คุยกับพี่ๆเพื่อนๆนะอันนี้นะถ้า64นี้เราจะทำยังไงนะครับ ให้การอยู่บ้านในพื้นที่ที่อยู่ชิดน้ำติดน้ำผู้บริโภคนะครับวันนี้น่าจะมีหลายส่วน ก็ เดี๋ยวฟังประกาศนะครับว่าการเข้ารับ นะครับแต่รอก่อนนะรอก่อนนะครับรอนะครับ จังหวัดปทุมธานีทั้ง3ท่าน นะครับของ พี่น้องประชาชนนะครับ รับแจกอย่างไรนะครับเดี๋ยวฟังเจ้าหน้าที่นะครับฝากนิดหนึ่งนะครับท่าน
นะครับพี่น้องครับ อดใจรอสักครู่
อย่าลืมบัตร อย่าลืมบัตรนะอย่าลืมบัตรนะบัตรสีเขียวบัตรสีเหลืองนะครับ
สามท่านเข้ามาที่นี่ ก็ก่อนอื่นคงต้อง ขอเรียนกับพี่น้องครับว่า มาด้วยความ ห่วงใยนะครับ มาด้วยความที่อยากจะให้กำลังใจกับพี่น้องนะครับว่าที่ผมคิดว่าพี่น้องภาคกลางเนี่ยนะครับประสบปัญหากันหลายจังหวัดเลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่ผมไปที่ลพบุรีนะครับไปที่อ่างทอง ก็มีปัญหาหนักกว่าพวกเราอีกนะครับหนักกว่าพวกเราอีกถนนก็ ระดับไม่ได้น้ำก็ทะลักท่วมเข้ามานะครับ ที่นี่ก็คงมีปัญหาอย่างที่เรียนนี่นะครับก็ ต้องอดทนนะครับในกำลังใจเพราะว่า อีก60 ล้านโดสไว้บูธให้เรา นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้วันที่1พฤศจิกายนนะครับ ดูกีฬาเสร็จพอออกไปเนี่ยมีคนติดเหมือนกันนะแต่เขาฉีดวัคซีนแล้วนะครับครบ2 โดสแล้วก็
แจกเลยครับเท่าไหร่ครับ แจกได้เลยครับตำบลบางเตยแจกได้เลยครับตำบลบางเตยครับช่วยยกช่วยยก
ครับ
ช่วยกันยกช่วยกันยก
ครับยังไงฮะอันนี้เข้าแล้วครับครับครับเก็บบัตรครับเก็บบัตรครับ
เก็บบัตรครับเก็บบัตรด้วยครับ
ครับ จะได้อย่างนี้เดี๋ยว
เจ้าหน้าที่ช่วยเก็บบัตรด้วยครับรับแจกเลยครับตำบลบางเตยครับแจกเลยครับ มอบเลยมอบกับพี่น้องครับใครที่เก็บบัตรนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ใครเก็บบัตรทางนี้ครับ
ครับ
แต่ว่า ตอนนี้สูงไปอีกไวขึ้นไปไม่ดีขึ้นไปบนรถ ไอ้สองคน
ที่ทำให้ท่านรอนานหน่อยนะครับก็ต้องขอกราบประธาน กระทรวงคมนาคมและทุกภาคส่วนนะครับนะท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับพร้อมด้วย